ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ ในขณะที่ประเด็นของช่วงเย็นวันนี้ครับมากันที่ทางด้านเจ้าแรกกฤษดากาแมนกันหน่อยครับเมื่อออกมายอมรับเลยครับว่าอาจจะไม่ไป ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียเพราะชุดใหญ่เลือกก่อนแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาค้าครับเทรนเนอร์ของทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม ครับออกมายืนยันเลยครับว่าทางด้านมาโน่โพกิ้งกุนซือของทีมชุดใหญ่จะได้สิทธิ์ขาดในการเลือกตัวผู้เล่นก่อนหากว่านักเตะคนไหนอยู่ในข่ายอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่จะต้องไปทำศึกทางด้านชิงแชมป์เอเชียที่ประเทศอุซเบกิสถานครับระหว่างวันที่ หนึ่ง ถึง สิบเก้า มิถุนายนนี้ครับโดยอย่างไรก็ตามครับอดีตหัวหอกร่างยักษ์ครับหรือทางด้านเจ้าแรกกฤษดากาแมนครับของทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับจะได้เลือกนักเตะก่อนครับเพราะในรายการ ยู ยี่สิบสาม ชิงแชมป์เอเชียไม่ได้มีตั๋วโอลิมปิกเป็นเดิมพันในครั้งนี้ครับฉะนั้นโอกาสที่ทางด้านกฤษดากาแมนจะขึ้นไปเล่นในกับมาโน่โพกิ้งก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงเลยทีเดียวเพราะเขามีรายการทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบที่สามระหว่างวันที่ แปดถึงสิบสี่ มิถุนายนนี้รออยู่เช่นกันแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับขณะที่ทางด้านโค้ชเอ็กครับวัชพลแก้วผนึกรามของมาโน่โพกิ้งครับก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องของทางด้านกฤษดากาแมนเอาไว้ว่าครับแน่นอนอยู่แล้วครับว่าเจ้าแระเป็นหนึ่งในหัวใจหลักในเกมรับของเราเหมือนกับตอนที่เขาเป็นหนึ่งในคีย์แมนพาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ของทางด้าน เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิครับ สองพันยี่สิบ ฉะนั้นครับเราคงจะไม่พลาดที่จะเรียกเขาเข้ามาเล่นในรายการของทางด้านเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบคัดเลือกรอบที่สามครับเพราะเราเองก็หวังว่าจะกลับไปเล่นในรายการนี้ให้ได้อีกครั้งในปีหน้าแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับไม่ต้องบอกครับทุกคนน่าจะรู้กันดีครับว่าทางด้านแฮนดิสัน ไคออนโพสต์ถึงใครครับหรือว่าเขาเรียกกันว่าเป็นคนที่โกหกแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านแฮนดิสัน ไคออนครับหัวหอกเซมบ้าที่เคยค้าแข้งในไทยลีกอย่างทางด้านแฮนดิสัน ไคออนออกมาโพสต์แฉใครบางคนครับว่าเป็นคนที่ชอบโกหกเรื่องที่ค้างค่าจ้างและออกมายืนยันอีกครับว่าทำเรื่องร้องเรียนถึงฟีฟ่าแล้วอีกด้วยแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านแฮนดิสัน ไคออนครับหัวหอกชาวบราซิเลียนวัย สามสิบเอ็ด ปีครับที่ตัดสินใจอำลาเมืองไทยไปค้าแข่งกับทางด้านเซลังงอ เอฟ ซี ทีมดังแห่งศึกมาเลเซียซุปเปอร์ลีกในลีกของประเทศมาเลครับได้ออกมาโพสต์แชร์ถึงสมัยค้าแข่งในประเทศไทยครับว่าโดนเบี้ยวค่าจ้างและพูดถึงใครบางคนว่าเป็นคนที่ชอบโกหกโดยเรื่องทั้งหมดถึงฟีฟ่าแล้วอีกด้วยแหละครับและอย่างไรก็ตามครับโดยล่าสุดครับทางด้านแฮนดิสัน ไคออนครับได้ออกมาโพสต์ถึงใครบางคนว่าเป็นคนที่ชอบโกหกพร้อมลักยาวถึงปัญหาที่ตัวเองเจอครับโดยระบุว่าผู้ชายคนนี้โกหกเขาไม่ทำวีซ่าให้ผมหรือครอบครัวผมเลยผมต้องออกจากประเทศเพราะอยู่เกินวีซ่า และต้องเสียค่าปรับทุกอย่างเองหมดเขาไม่จ่ายเงินเดือนตามที่ควรจะได้ตอนนี้เรื่องทั้งหมดถึงฟีฟ่าเลยครับเพราะความไม่รับผิดชอบของเขาเองไงครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านดาวยิงชาวบราซิลหรือทางด้านเอดิสัน ไคออนครับเล่นในของเมืองไทยยาวถึงสี่ปีในห้าสโมสรทั้งกับทางด้านราชนาวี เอฟ ซี พี ที ประจวบ เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี สุพรรณบุรี เอฟ ซี และเมืองกาจน์ ยุไนเต็ดเป็นทีมล่าสุดครับก่อนที่จะย้ายซอฟเซรังงอ เอฟ ซี ทีมดังในลีกของมาเลครับโดยสถิติทั้งหมดของเอดิสัน ไคออนที่ค้าแข้งในลีกของเมืองไทยลงเล่นไปแปดสิบสามนัดยิงไปถึงสามสิบเก้าประตูกับสิบสี่แอสซิสต์เลยครับโดยอย่างไรก็ตามครับทุกคนน่าจะรู้กันดีครับว่าทางด้านเฮดิสัน ไคออนนั้นหมายถึงใครแหละครับ ในขณะที่ประเด็นต่อไปครับเรามากันที่ทางด้านฮานอย เอฟ ซี กันหน่อยครับทีมในศึกวีลีกครับเตรียมที่จะต่อสัญญากับทางด้านเหงียนกงไงกองกลางคนเก่งของทีมชาติเวียดนามครับหลังจบแมตช์คัดบอลโลกโซนเอเชีย สองพันยี่สิบสอง กับทีมชาติจีนหลังทั้งสองฝ่ายครับบรรลุข้อตกลงกันเป็นเชียร์บริครับท่ามกลางกระแสข่าวว่าทีมในยุโรปและญี่ปุ่นสนใจแหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านฮานอย เอฟ ซี ครับสโมสรชื่อดังของเวียดนามครับได้ทำการเจรจาขั้นสูงสุดพร้อมหารือกับทางด้านกองกลางทีมชาติเวียดนามในนี้ครับเพื่อเจรจาต่อสัญญาฉบับใหม่โดยทั้งสองฝ่ายครับมีมุมมองและวิสัยทัศน์ที่เหมือนกันโดยสโมสรเองมีเงื่อนไขและค่าใช้จ่ายบางประการและรายละเอียดปลีกย่อยครับที่ยังไม่สามารถทำข้อตกลงกันได้ณเวลานี้แหละครับโดยอย่างไรก็ตามครับทางด้านเหงียนโกคอยครับประธานของทางด้านเจ้าของสโมสรฮานอยครับได้ก็ได้ออกมายอมรับเกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับว่าขณะนี้การเจรจาสัญญากำลังถูกระงับเราต้องการให้ทางด้านเหงียนกงไงและทุกคนตั้งใจทำหน้าที่ในทีมชาติสำหรับสองนัดถัดไปหลังจากเกมเจอกับทีมชาติจีนแล้วครับกงไงจะกลับมาจากทีมชาติและเราจะทำการเจรจาต่อไปและทั้งนี้ครับฮานอย เอฟ ซี ครับจะประกาศข้อมูลเมื่อสิ่งต่างๆทุกอย่างชัดเจนขึ้นแหละครับและอย่างไรก็ตามครับสัญญาระหว่างเหงียนกงไงและสโมสรฮานอยครับจะหมดในเดือนเมษายนนี้แหละครับพร้อมกันนี้ก็ยังมีหลายสโมสรในต่างประเทศให้ความสนใจนักเตะรายนี้ครับแต่ทางสโมสรฮานอย เอฟ ซี ปฏิเสธและกล่าวว่ายังไม่ได้รับข้อเสนอใดๆในการขอซื้อตัวผู้เล่นคนเก่งของทีมรายนี้เลยเลยครับและสำหรับผลงานของทางด้านเหงียนกงไงห้าฤดูกาลกับฮานอย เอฟ ซี ในแชมป์วีลีกสามสมัยเนชั่นคัพและทางด้านเนชั่นแนลซูเปอร์คัพนอกจากนี้ครับเขายังได้รับรางวัลตำแหน่งลูกทองคำเวียดนามปี สองพันสิบแปด อีกด้วยเลยครับ ในขณะที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับมากันที่ประกันหลังคนสำคัญของทางด้านปราสาทสายฟ้าอย่างทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับออกมาชี้ครับว่าทีมสมควรที่จะเป็นฝ่ายชนะครับหลังปราบบียูตามเป้าหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยครับ โดยอย่างไรก็ตามครับควันหลงหลังเกมชัยชนะนัดสำคัญของบุรีรัมย์ ยุไนเต็ดที่เปิดบ้านยิงประตูชัยในช่วงท้ายเกมจากสุภโชคสารชาติช่วยทีมเอาชนะทรูแบงคอกยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ล่าสุดครับทางด้านเรบิน ซูลาก้าครับหัวใจในเกมรับของทีมที่เพิ่งได้รับการขยายสัญญาใหม่กับทีมออกไปครับได้ออกมาชื่นชมเพื่อนๆทุกคนที่ช่วยกันเล่นเกมรับเพราะมองว่าทีมมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ได้ในช่วงบั้นปลายท้ายของฤดูกาลนี้แหละครับ โดยหลังจบเกมครับทางด้านเรบิน ซูลากาครับก็ได้ออกมาสัมภาษณ์หลังเกมนัดสำคัญนี้แหละครับว่าการที่ทีมอันดับหนึ่งเจอกับทีมอันดับที่สองผมชอบอะไรแบบนี้ครับมันเป็นเหตุผลแรกที่ทำให้ผมเล่นฟุตบอลเพราะนี่คือเกมใหญ่ซึ่งภายในแคมป์ผมก็รู้สึกว่าทุกคนดูมุ่งมั่นกับเกมวันนี้แน่นอนครับว่าใครก็ให้ความสนใจและก็เริ่มเกมกันได้ดีครับเราคุยกันในช่วง ยี่สิบ นาทีแรกครับทำให้ทางด้านแบงคอกต้องถอยไปตั้งเกมรับและไม่กล้าบุกแลกใส่เราสุดท้ายแล้วเราก็สมควรที่จะเป็นผู้ชนะด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์เพราะเราสร้างสรรค์โอกาสในการยิงประตูได้มากกว่าเลยครับเล็กไหนก็ตามครับก่อนแข่งครับผมไม่ได้มองดูตารางคะแนนครับผมมองไปเกมต่อเกมผมมองว่าเกมนี้เหมือนเราได้หกคะแนนถ้าวันนี้เราแพ้เขาจะแซงเราขึ้นที่หนึ่งตอนนี้พอเรานำห่างขึ้นเราก็จะเล่นกันให้ขึ้นแหละครับและอย่างไรก็ตามครับกับการเล่นเกมรับครับก่อนอื่นต้องบอกว่าผมไม่ใช่คนเดียวที่คุมเกมรับเรามีตำแหน่งที่หลายคนในทีมเราตั้งเกมรับครับเริ่มจากผู้เล่นกองหน้าไม่ใช่กองหลังซึ่งทีมของเราเล่นเกมรับกันได้ดีตั้งรับเป็นทีมทำให้ทีมของเราครองบอลไว้ได้ครับวันนี้เราแย่งบอลกลับมาคืนได้ง่ายหากเราเสียบอลไปมันจะเติมเกมเร็วทำให้คู่แข่งเล่นยากหลังจากแย่งบอลได้ครับเราก็เดินเกมรุกไปเรื่อยๆเลยครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน เบสลี่ Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ